ความทะนงตน ว่าเก่งกาจและยิ่งใหญ่ แล้วนำไปข่ม ผู้ต่ำต้อย ว่าไร้ค่า ไม่คู่ควรกับตนเอง นั้น คือจุดเสื่อมและเส้นทางสู่หายนะ ความหลง ว่าตนเองเก่งกาจอาจหาญสามารถกว่าคนอื่น ย่อมมองคนอื่นว่า ต่ำต้อย ไร้ค่า ไม่คู่ควร ไม่เหมาะสมกับตนเอง ประมาณตนว่า ตนเองนั้นยิ่งใหญ่เหลือขนานับ มองไม่เห็นหัวใครเลยไม่ว่าหัวงอกหัวดำ อาจจะเก่งจริงสมคำล่ำลือ แต่ความเก่งนั้น วันเวลาผ่านพ้นไป ความเก่งนั้นเสื่อมถอยไปตามกาลเวลาได้